วิทย์ป.1 บทที่ 3 วัสดุและการเกิดเสียง วัตถุที่เป็นของเล่นและของใช้รอบตัวเราทำมาจากวัสดุต่างๆที่มีลักษณะเหมือนกันหรือต่างกันเช่น สี ความแข็ง พื้นผิว เราสามารถใช้ลักษณะของวัสดุที่สังเกตได้ มาเป็นเกณฑ์ในการจัดกลุ่มวัสดุได้ บทที่ 1 วัสดุและลักษณะของวัสดุ 1. วัสดุที่ใช้ทำของเล่นของใช้ รอบตัวเรามีของเล่นและของใช้หลายชนิด เราเรียกว่าวัตถุ ซึ่งวัตถุแต่ละชนิดอาจมีลักษณะบางอย่างที่เหมือนกันหรือต่างกัน เช่น สี พื้นผิว ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าวัสดุที่นำมาใช้ทำวัตถุนั้น เกร็ด วัสดุคือสิ่งที่นำมาใช้ทำเป็นวัตถุหรือสิ่งของต่างๆ เช่น ไม้ ยาง วัตถุคือสิ่งของที่ทำมาจากวัสดุต่างๆ ซึ่งเรานำมาใช้งานหรือใช้เล่น เช่น ลูกบอล โต๊ะ วัสดุเป็นสิ่งที่เรานำมาใช้ทำเป็นวัตถุหรือสิ่งของต่างๆ เช่นของเล่นและของใช้มีวัสดุหลายชนิด เช่น ผ้า ไม้ โลหะ กระดาษ ยาง พลาสติก แก้ว หิน ดิน 2. ลักษณะของวัสดุ วัตถุที่เป็นของเล่นและของใช้ต่างๆทำมาจากวัสดุหลายชนิด เช่น ผ้า ยาง หิน กระดาษ ไม้ โลหะ พลาสติก ซึ่งวัตถุแต่ละชนิดอาจทำมาจากวัสดุชนิดเดียวกันหรือวัสดุหลายชนิดประกอบกัน โดยวัสดุเหล่านี้อาจมีลักษณะบางอย่างเหมือนกัน และอาจมีลักษณะบางอย่างที่แตกต่างกัน เมื่อนำวัสดุชนิดต่างๆไปทำเป็นวัตถุทำให้วัตถุนั้นมีลักษณะเหมือนกับวัสดุชิ้นนั้นด้วย วัสดุเป็นสิ่งที่นำมาใช้ทำจากวัตถุต่างๆ วัสดุมีหลายชนิด เช่น ผ้า หิน กระดาษ ไม้ โลหะ พลาสติก ยาง แก้ว ดิน วัสดุแต่ละชนิดอาจมีลักษณะที่สังเกตได้บางอย่างเหมือนกันและมีบางอย่างแตกต่างกัน เช่น ไม้ มีลักษณะแข็ง ทนทาน ไม่เป็นสนิม ไม่ยืดหยุ่น เผาไหม้ได้ หากถูกน้ำบ่อยๆ หรือแช่น้ำนานๆ อาจผุได้ ผ้ามีลักษณะอ่อนนุ่ม ดูดซับน้ำได้ดี ไม่ทนความร้อน เผาไหม้ได้และสามารถพับเปลี่ยนรูปร่างได้ กระดาษมีลักษณะเป็นแผ่นบาง น้ำหนักเบา ฉีกขาดง่าย ไม่ยืดหยุ่น เผาไหม้ได้และเปื่อยยุ่ยง่ายเมื่อโดนน้ำ ยางมีลักษณะอ่อนนุ่ม ผิวเรียบหรือขรุขระ ยืดหยุ่นได้ดี กันน้ำได้ เผาไหม้ได้ ไม่นำความร้อนและไม่นำไฟฟ้า พลาสติกมีลักษณะแข็ง ผิวเรียบ น้ำหนักเบา กันน้ำได้ดี ยืดหยุ่นเล็กน้อย ไม่นำความร้อน ไม่นำไฟฟ้า และไม่ทนต่อความร้อนสูง โลหะมีลักษณะแข็ง ทนทาน ไม่ยืดหยุ่น พื้นผิวเรียบ มีความมันวาวนำความร้อนและนำไฟฟ้าได้ดี โลหะบางชนิดเมื่อได้รับความชื้นจะเกิดสนิม แก้วมีลักษณะแข็ง โปร่งใส ผิวเรียบ ทนต่อการขูดขีด ทนต่อความร้อน สะท้อนแสงได้ แตกหักง่ายเมื่อโดนกระแทกหรือตกหล่น หินมีลักษณะแข็ง พื้นผิวเรียบหรือขรุขระ ไม่ยืดหยุ่น มีน้ำหนักมาก ทนต่อความร้อนและไม่นำไฟฟ้า ถ้าสังเกตวัตถุต่างๆ รอบตัวเราจะพบว่า วัตถุเหล่านี้อาจทำมาจากวัสดุเดียวกันหรือวัสดุต่างชนิดกัน วัตถุบางชนิดทำมาจากวัสดุชนิดเดียว วัตถุบางชนิดทำมาจากวัสดุหลายชนิด ตัวอย่างเช่น วัตถุที่ทำมาจากวัสดุชนิดเดียว เช่นถังน้ำ ถังน้ำทำมาจากพลาสติก เพราะพลาสติกมีน้ำหนักเบา และกันน้ำได้ เก้าอี้ไม้ เก้าอี้ไม้ทำมาจากไม้ เพราะไม้มีความแข็ง ทนทาน ไม่เป็นสนิม และรับน้ำหนักได้มาก วัตถุที่ทำมาจากวัสดุหลายชนิด เช่น กรรไกร ตัวกรรไกรทำมาจากโลหะ เพราะโลหะมีความแข็งแรงทนทาน ด้ามจับของกรรไกรทำมาจากพลาสติก เพราะพลาสติกมีน้ำหนักเบาผิวเรียบ กระทะด้ามจับของกระทะทำมาจากพลาสติก เพราะพลาสติกไม่นำความร้อน ตัวกระทะทำมาจากโลหะ เพราะโลหะนำความร้อนได้ดี 3. การจัดกลุ่มวัสดุ วัสดุที่อยู่รอบตัวเรามีมากมาย การจัดกลุ่มวัสดุต้องกำหนดเกณฑ์ที่ใช้ในการจัดกลุ่ม นอกจากนี้ยังสังเกตลักษณะของวัสดุแต่ละชนิดแล้วจึงจัดกลุ่มวัสดุตามเกณฑ์ โดยจัดกลุ่มวัสดุที่มีสมบัติหรือมีลักษณะเหมือนกันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ในการจัดกลุ่มวัสดุเราสามารถกำหนดเกณฑ์ได้หลายอย่าง ซึ่งเกณฑ์ที่ใช้ในการจัดกลุ่มวัสดุอาจกำหนดจากสมบัติ หรือลักษณะต่างๆของวัสดุ เช่น ขนาด รูปร่าง รูปทรง สี พื้นผิว นอกจากนี้อาจกำหนดจากชนิดของวัสดุ ประโยชน์ในการใช้งานหรือเกณฑ์อื่นๆก็ได้ ตัวอย่างเช่น การจัดกลุ่มวัสดุโดยใช้ขนาดเป็นเกณฑ์ เช่น ขนาดใหญ่ ขนาดเล็ก การจัดกลุ่มวัสดุโดยใช้รูปร่างหรือรูปทรงเป็นเกณฑ์ เช่น รูปร่างกลม เช่น ลูกบาส ลูกบอล รูปร่างเหลี่ยม เช่น หนังสือ ลูกบิด การจัดกลุ่มวัสดุโดยใช้สีเป็นเกณฑ์ เช่น สีน้ำเงิน ลูกโป่งสีน้ำเงิน แก้วสีน้ำเงิน สีดำ กระเป๋าสีดำ รองเท้านักเรียนสีดำ การจัดกลุ่มวัสดุโดยใช้พื้นผิวเป็นเกณฑ์ เช่น พื้นผิวเรียบ แก้ว สมุด พื้นผิวไม่เรียบ เช่น ลูกตะกร้อ พัดสานจากใบลาน การจัดกลุ่มวัสดุโดยใช้ชนิดของวัสดุเป็นเกณฑ์ เช่น ทำจากพลาสติก เลโก้พลาสติก แก้วน้ำพลาสติก ทำจากผ้า เช่น ตุ๊กตาผ้า ถุงเท้าผ้า การจัดกลุ่มวัสดุโดยใช้ลักษณะการใช้งานเป็นเกณฑ์ เช่น ตุ๊กตาหมีของเล่น เลโก้เป็นของเล่น ถุงเท้าและกางเกงยีนเป็นของใช้